ค่ะวันนี้จะมาบอก สาม จุดขาย Realme เก้า ไอ รุ่นใหม่ ห้าจี ดีไซน์หรูหราชิปเซ็ตเร็วแรง ราคาสุดคุ้ม Laser Light Design หรูหราแวววาว สวยงาม สามร้อยหกสิบ องศา Realme เก้า ไอ ห้าจี ออกแบบดีไซน์ฝาหลัง Laser Light Design สะท้อนแสงหรูหรา สวยงาม สามร้อยหกสิบ องศา เหมือนกับแผ่นซีดีเพลง และยังมีการออกแบบที่นำตัวครอบกล้องออกเพื่อความสวยงาม แปลกใหม่ หน้าจอ Full เอช ดี Plus เก้าสิบ เฮิรตซ์ ภาพคมชัด สัมผัสไหลลื่น Realme เก้า ไอ ห้าจี ให้หน้าจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้สีสันจอภาพคมชัด การทัชไหลลื่น และยังให้พื้นที่หน้าจอ เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้เต็มจอกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นที่ให้มาไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี AnTuTu สามแสนแปดหมื่นสี่พัน เอ่อ แปดหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เล่นเกมทำงานและและแรงสนุกสุดคุ้ม Realme เก้า ไอ ห้าจี ให้ชิปเซ็ตเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้พลังงานลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นที่ใช้ Dimensity เจ็ดร้อย ดี อาร์ อี เพิ่มแรมสูงสุด ห้า จิก ใช้งานไหลลื่นแม้ใช้แอปเยอะ Realme เก้า ไอ ห้าจี สามารถเพิ่มแรมได้ ห้า จิก เมื่อรวมเมื่อรวมแรมเดิมที่ให้มากับเครื่อง หก จิก ทำให้เครื่องมีแรมรวมทั้งหมด สิบเอ็ด จิก ที่ช่วยให้เครื่องมี เครื่องปิดเปิดแอปได้เยอะยิ่งขึ้นและใช้งาน เกมทำงานลื่นไหลขึ้น กล้อง ห้าสิบ ล้าน ISOCELL เจ เอ็น วัน เก็บภาพสว่างคมชัด โฟกัสไว Realme เก้า ไอ ให้ภาพความละเอียด ห้าสิบ ล้าน เซ็นเซอร์ ISOCELL เอ็น เจ วัน ที่มีเทคโนโลยีการรวมพิกเซล สี่ เอ่อ โฟร์ อิน วัน ทำให้การถ่ายภาพกลางคืนคมชัด และเทคโนโลยี Double พี ดี พี ดี เอ เอฟ ให้ทุกการถ่ายโฟกัสได้เร็วรวดเอ่อได้รวดเร็วอ่า Street Mode รวดเร็วทุกจังหวะการถ่ายภาพ Realme เก้า ไอ ห้าจี ให้โหมดการถ่ายภาพแบบชัดทำให้การถ่ายภาพเคลื่อนไหวจะโฟกัสได้อย่างได้เอ่อจะโฟกัสได้รวดเร็ว และยังให้ฟิลเตอร์ เก้า รูปแบบและ Peek and Zoom ทำให้การออกแบบถ่ายภาพได้หลากหลายยิ่งขึ้น